คำเตือน วีดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตาม นะจ๊ะ นะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกับเฮียเป็ดกับช่องแตกย้าบกันอีกแล้วนะวันนี้อยู่กับเกม Ganesha Fortune นะครับผมนะเป็นเกมพระพิฆเนศภาคสองของค่าย PG นะครับ ไปกดเริ่มเกมกันเลยดีกว่า มาดูตารางการจ่ายเงินรางวัลก่อนดีกว่าท่านผู้ชม โอเคสัญลักษณ์อันนี้เนาะก็เป็น scatter พระพิฆเนศเป็น Y โอเคแล้วก็เริ่มที่ตัววอตัวแพงสุดนะครับผมนะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์อ่าอ่าอาบังนะครับผมและอ่าอีผู้หญิงนี่เนาะ เอตามด้วยเชิงเทียนพวงมาลัยนะครับผมเครื่องเทศ A เป็นถึงเลขสิบเนาะ โอเคพวกสัญลักษณ์อักษรก็จะเป็นตัวถูก โอเคแล้วก็มีรูปแบบแบบกรอบทองเปลี่ยนสัญไอ้ยกรอบเงินเปลี่ยนสัญลักษณ์กรอบทองเปลี่ยนเป็น Y นะ scatter ใช้สี่ตัว ใน พี เจ อ่าตัว Y จะมีคูณมาด้วย โอเคครับไปเกมนี้ซื้อได้นะท่านผู้ชม ไปซื้อกันเลยดีกว่าว่ะ เกมไหนซื้อได้ซื้อก่อนเลยนะฮะ เปิดประเดิมขอซื้อไม้ถูกๆที่สามร้อยก่อนละกันนะครับผมไป วันนี้มาซื้ออย่างเดียวครับผมนะ เกมไหนซื้อได้ควรซื้อไว้ก่อน จะเมื่อไหร่นะครับบางเกมก็ปั่นเข้าได้ครับผมนะ แต่วันนี้ก็อยากมาซื้อไง เออก็อยากมาซื้อก็อยากดูว่าเต็มแผงหรือเปล่านะโอ้ยกรอบทองกรอบทองเอ้ยขอคิวขอคิวขอคิวตรงนี้อู้ไม่ได้คิววะ ได้คิวดิ คิวคิวโอ้ได้สิบอยู่ ยังดียังดีแต่อยากได้คิวแถวสามอ่ะโอ้โห scatter ข้างบนก็สามตัว ขาดอีกหนึ่งไม่งั้นแตกในแล้วเนี่ย เอากรอบทองเป็นอะไรไปได้สิบแต่สิบไม่มาแถวสามนะโอ้โห อ่าจัดสิบไปเต็มแผงครับผมดอกนี้ขอคิวหนึ่งสามโอ้โห คิวไม่ลงเนี้ยไม่ลั่นไอ้สองตัวนี้เป็นวายไปแล้วเนี่ย อ่ะ คิวสามร้อยได้เจ็ดสิบหกบาทว่ะ ไปขยับไปที่ซื้อสามร้อยเจ็ดสิบห้าเหรอ เจ็ดร้อยห้าสิบ อ่าซื้อที่ห้าร้อยไม่เอา สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนี้ก็ได้ ค่อยๆซื้อนะท่านผู้ชมนะ วันนี้เฮียมาซื้ออย่างเดียวเลยนะฮะ ไม่จำกัดงบครับผมนะซื้ออย่างเดียวครับค่า พี จี จะสิบไปเต็มดอกครับผมโอ้โหสิบเต็มหน้าครับคิวโอ้โหคิวไม่มาสามอีกแล้ว ประกอบทองมาแล้วไม่ค่อยได้นะคืออะไรวะเนี่ยโอ้โหจะสิบไปเต็มดอกครับผมดอกนี้ได้คิวอีกหรือเปล่าคิวแถวสามโอ้คิวไม่ลงขอแค่คิวเนี่ย จะเอาวายแค่นั้นแหละไม่ใช่อะไรหรอก นะ อย่างน้อยได้วายมันก็มีสิทธิ์ที่มันจะจ่ายเยอะไง เนี่ยอีกแล้วเห็นปะคิวไม่ลงสาม คิวไม่มาสามอ่ะโอ้โห ไม่งั้นได้วายนี่สองตัวนี่แล้วท่านผู้ชมนะ อ่าเป็นสัญลักษณ์อะไรครับผู้หญิงโอ้โหผู้หญิงเรียบร้อยวายมาสองแถวนี้คูณสี่เปี้ยงไปดอกนี้ อือหือคูณสิบสองไปเลยทีเดียวเชียว จัดดอกใหญ่ๆสวยๆงามๆไปจัดเจไปครับผม โอ้โหรางวัลก็ตกไปสองร้อยสิบเจ็ดบาท เอาว่ะหวานเจี๊ยบว่ะ หวานเจี๊ยบกับไม้นี่ว่ะแต่ว่าก็ไม่แตกอยู่ดีนะ ก็ขาดทุนอยู่ดี อ่าลองซื้อที่เบ็ดเจ็ดบาทแล้วกันรอบนี้ ไม้ละห้าร้อย ไม้ละห้าร้อยจะแตกหรือเปล่า โอ้จัดสัญลักษณ์ไปทางหน้าเลยครับอันนี้ โอเคขอคิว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  ขอคิวไอคิวมาเออ แจมแมวจัดเคด้วยได้ได้ได้วายได้วายตรงนี้ได้วายตรงนี้ แจมแมวบอกเลย เปรี้ยงครับผมรางวัลก้อนโตสองร้อยหกสิบเก้าบาท เลขสิบเออเป็นสัญลักษณ์อะไรเจโอ้สวยงามครับผมวายมาสองแถวอย่างนี้จ่ายต่อ เออดอกนี้ดอกนี้หนัก โอเคดอกนี้กำไรครับโอเคขอเอแถวนี้ โอ้โหยังไม่ลง โอ้ยได้เคเมื่อกี้นี่ อือหือคิวไม่ลงสามแล้ว อ่ะรอบนี้ได้อยู่ โอ้ยเชิงเทียนโอ้โหค่าแถวสาม ไม่งั้นได้วายสามก็ได้วายสองก็สี่ละ อ่ะสัญลักษณ์นี้เป็นอะไร เอโอเคได้วายตรงนี้เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วโอเคยังได้ใช้อยู่ครับ เฮ้ยดอกนี้กำไรว่ะไม้นี้กำไรว่ะท่านผู้ชมโอ้ยคิวแถวสองไม่ลง ถ้าคิวแถวสองลงจริงกินคิวเรียบเลยนะน่ะหวานเจี๊ยบเลยนะน่ะ หกร้อยกว่าบาท ไปขยับไปที่ไม้ละแปดบาท ไม้นี้หกร้อยได้หกร้อยเมื่อกี้นะฮะจ่ายหกร้อยกลับคืนไปเลยนะ กำไรปะวะหากำไรกับเกมพระพิฆเนศภาคสองดีกว่าท่านผู้ชม โอ้ผู้หญิงแถวหนึ่งไม่ลง โอ้โหรอบนี้ไม่ได้เลยเลยโอเคเป็นสัญลักษณ์เจ โอ้โหเจแถวสามไม่ได้ น่าจะเป็นสัญลักษณ์เดียวกันนะ โอ้หกร้อยหกร้อยโดนกินคืนหมดเลยท่านผู้ชม ตอนนี้ขยับมาที่เบ็ดเก้าบาทเก้าบาทซื้อที่หกร้อยเจ็ด ห้าบาท หรือว่าเจแตกโหดหรือเปล่านะผม ไอ พี จี ช่วงนี้ก็แตกไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะแต่ถ้าซื้อนี่ไม่รู้อ่ะต้องลองดู เออ เฮ้ยเฮ้ยวายมาอย่างนี้ยังได้อยู่บ้าง ได้อะไรได้อะไรได้อะไรอุ้ยไม่ได้เลย โอเคได้เจโอเคได้วายอยู่ได้สิบเอ อเครื่องเทศ เครื่องเทศเป็นวาย เออได้เลขสิบครับผมสวยงาม โอเคแถวหนึ่ง โอ้โหพี่สิบมาจากวายตรงนี้ เออจัดเจไปเต็มแผง จัดเจไปเต็มแผงเลขสิบโอ้โหเลขสิบยังไม่ลงนะไม่งั้นได้วายแล้ว คิว โอ้เลขสิบต้องได้ตรงนี้ ถึงจะไหล โอเคเต็มแผงข้างบนเลยครับอันนี้ ไม้สุดท้ายเกลือ สี่ร้อยเก้าสิบสี่บาทก็ขาดทุนว่ะ อ่าเรามีซื้อที่ไม้สิบบาทครับผม ดูที่จะแตกหรือเปล่าเกมพระพิฆเนศภาคสอง มาเพื่อซื้อเลยนะ ถ้าซื้อแล้วไม่แตกเปลี่ยนเกมได้เลยโอ้โหจัดเจไปเต็มหน้าครับผมขอคิวแถวนี้มาไหมโอ้ยังได้คิว สวยครับผมเฮ้ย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 โอเคเลขสิบเต็มดอก เลขสิบเต็มดอกมาหวานเจี๊ยบมาหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยดอกนี้โอ้โห ไปแล้วร้อยสิบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทครับผมตอนนี้ โอเคหวานเจี๊ยบครับผมหวานเจี๊ยบต่อ คิวโอ้โหคิวแถวสามไม่ลงเว้ย ท่านผู้ชมพระพิฆเนศเกลือผมแน่นอนเลยเฮ้ยวายสองตัวเรียบร้อยอย่างนี้ ดอกใหญ่ดอกนี้บึ้ม บึ้มไปแล้วครับเจ็ดร้อยสิบแปดบาท โอเคโอเคตัวแพงครับผม เคเหรอโอ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เต็มหน้าเออ ดอกนี้คูณสิบแปดไปเลยครับแบบจัดบึ้มบึ้มดอกใหญ่ๆโอ้โหค่ะเจแถวหนึ่ง รางวัลระดับเมกาครับผม เออ โอเคสวยได้วายอยู่ เอ้ยดอกนี้ดอกนี้บึ้มดอกนี้บึ้มอีกแล้วดอกนี้บึ้มอีกแล้ว เอ้ยรางวัลก้อนโตระดับเมกาครับเยี่ยม very good ครับผม หวานเจี๊ยบไปเลยครับโอ้โหเคแถวสามมาเมื่อกี้ได้วายต่อแล้วนั่นน่ะ โอเค เดี๋ยวกลับมาที่ สี่พันหกร้อย นะฮะ จากที่เรามาเท่าไหร่วะ เฮ้ยจำไม่ได้ว่ามาเท่าไหร่มันลืมอ่ะท่านผู้ชม แต่รอบนี้ขอซื้อไม้ละพันแล้วกัน เฮ้ยรู้สึกจะไม่มีไม้ละพันนะไม้ละเก้าร้อยนี่แหละขอไม้นี้ไม้สุดท้ายครับผม ถ้าไม้นี้ไม่ได้เฮีย เปลี่ยนเกมแล้วนะ เดี๋ยวช่วงนี้เฮียจะเล่นเกมที่ซื้อดีกว่าท่านผู้ชมนะอยากซื้อขี้เกียจปั่นเองละเหนื่อย ปั่นเองแล้วไม่ค่อยเข้าอ่ะ pg ช่วงนี้ เออเอ้ยแต่ซื้อก็ดันแตกดีนะงงเหมือนกัน เออจัดไปอีกอื้อหนึ่ง มาแล้วก็ได้วายตรงนี้แล้วก็จ่ายกันไปจ่ายกันไปรางวัลก้อนโตครับผมสองร้อยแปดสิบสี่บาทเอ้ย ไม่ได้เหรอโอ้ผู้หญิงมามาสับแถวหนึ่ง โอ้เสียใจเลยฮะอีกสี่หมุน โอเคดอกนี้ คิวเออวายสองแถวแจมแมวโอ้โหดอกใหญ่ดอกใหญ่คูณสิบสองเปรี้ยงไปแล้วหกร้อย เค เค อุ้ยไม่ได้เคแถวหนึ่งว่ะ ถ้าได้เคแถวหนึ่งนะโอ้โหท่านผู้ชมเมื่อกี้ทั้งแผงไปเลยนะ คิวเหรอโอเคได้ไวโอเคได้ผู้หญิงต่อ เอ้ยรู้เรื่องรู้เรื่องดอกนี้รู้เรื่อง ดอกนี้รู้เรื่องแต่ซื้อไม้ละพันไอ้ซื้อไม้ละเก้าร้อยมันยังไม่ถึงเลยมันเกือบถึงแล้วเนี่ยอีกห้าสิบบาทเนี่ย อีกห้าสิบบาทเนี่ยขอเหอะขอเหอะเครื่องเทศเอ้ยดอกใหญ่ดอกนี้ใหญ่ บึ้มบึ้มไปอีกเฮ้ยกำไรแล้วท่านผู้ชมดอกนี้ กำไรแบบ come back เอ้ยดอกนี้ใหญ่ผู้หญิงแถวหนึ่งโอ้โหรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ครับผม มาแบบโหดๆเลยวะ เฮ้ยหรือว่าช่วงนี้เกมที่ซื้อมันมันมาวะ โอ้โหเรียบร้อยเฮียว่าเฮียน่าจะกำไรแหละ กำไรนิดนึงไม่ได้ถือว่าเยอะ โอ้เอาเรื่องแล้วบอกว่าหวานเจี๊ยบเลยวันนี้หวานเจี๊ยบไปแล้วท่านผู้ชมสำหรับเกม ganesha fortune ภาคสองครับผมนะสำหรับใครที่ชอบคลิปของเฮียเป็ดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้หวานเจี๊ยบกันไปเรียบร้อยแล้วผมก็สวัสดีครับ
Make it clap.
Go, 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 go.